สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กวางมาบุกสวนแม่นีดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวนแม่นีดอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่บ้านดงพยอม ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมพบกับบอนสีสวยๆกันเลยนะคะต้นไม้สวยๆกันเลยนะคะแม่นีดคะอันนี้ต้นอะไรเอ่ย
เราไปค่ะ อ่า อันนี้คือ บอนใบไผ่นะคะ อันนี้สวยมากเลยน้องเพิ่ง เป็นสาว
น้องคุณเป็นสาวนะคะ
เออเพิ่งเป็นสาวค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะแม่นีดบอกว่ามีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาอ่ะต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะแม่นีด
อืม ต้นนี้ร้อยร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่ง
อันนี้ฟอร์มกอเลยนะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยนะคะบอนใบไผ่ค่ะ มีสองต้นใช่ไหมคะ
ค่ะมีสองต้นค่ะมีสองต้น
ค่ะต้นต้นนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะของสวนแม่นีดนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีอสงไขยด้วยนะคะพี่ๆขา
อ่านี่สงไขยค่ะ
อสงไขยฟอร์มฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะอสงไขยต้นนี้นะคะราคาสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะแม่
สงไขย อืม ค่ะค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะ ก็
อันนี้ก็จะเป็นมัคควาน
อันนี้มัคควานรังสรรค์ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะแม่นี่แม่นี่คะอ่าฟอร์มนี้ขายไหมคะ
ขายค่ะ
อันนี้อ่าอยู่ที่เท่าไหร่ดีคะแม่นี่สวยมากๆเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่แล้วนะคะสามต้นมีสามต้นก็ จะให้จะให้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะสองร้อยห้าสิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบ ดับเบิลเดย์
เบิ้ลเรดนะคะ
ดับเบิลเดย์เริ่มจะมีลูกแล้ว
อันนี้เท่าไหร่คะแม่
อันอันนี้ร้อยต้นร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่พี่ขาชอนใช่ไหมคะอันนี้ชินบัญชรแม่ขายไหมคะต้นนี้
ชินบัญชรมากๆเลย ก็ เอาเอาไว้ตั้งแม่ก่อนต้นนี้มีมี
อ๋ออันนี้เก็บไว้ตั้งแม่ก่อนนะคะพี่พี่ขา
ค่ะ ค่ะมีต้นเดียว
มีต้นเดียวนะคะ
แต่ต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้
อุ้ยลูกไม้
เนี่ยลูกไม้สวยมากเลย
สวยมากๆเลยค่ะ
ของ
อันนี้แม่ปล่อยไหมคะ
ต้นนี้ก็ปล่อยค่ะ ต้นนี้สวยมาก
สวยมากๆเลยค่ะแม่ปล่อยที่เท่าไหร่คะต้นนี้
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะคะพี่พี่ขาอ่าใน อี พี นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะพี่พี่ขาเดี๋ยวกวางขึ้นเบอร์โทรอ่าแม่นีดให้แล้วก็อ่าไลน์แม่นีดให้นะคะพี่พี่ขา
อันนี้คือขุนแผนนะคะ
ขุนแผนนะคะพี่พี่ขา
อ่าขุนแผน ต้นนี้
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ให้อยู่ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ
สวยมากค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะขุนแผนนะคะ
อันนี้ขอเก็บ
นี่นะคะมีมีอันนี้ต้นที่สองนะคะพี่พี่ขาขุนแผนนะคะ
อืม อืมอืมต้นที่สอง
หนึ่งร้อยนะคะ
จ้ะ อืม
มีชายชนด้วยนะคะ
มีชายชนด้วยชายชนด้วย
ชายชนต้นเท่าไหร่คะอันนี้ไซส์นี้ค่ะ
ต้นนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้คือ นี่ลูกไม้
อันนี้ลูกไม้นะคะ อันนี้ปล่อยไหมคะ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
อันนี้ศิลากนก
ศิลากนกนะคะ พี่ๆค่ะ
ศิลากนก
อันนี้ปล่อยไหมคะ
อันนี้ก็ปล่อยได้ค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่สามต้นในต้นแม่
อ๋อศิลากนกมีอยู่สามต้นนะคะ
ต้นนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะศิลากนกนะคะ พี่ๆค่ะ แม่ค้าชายชนปล่อยอีกไหมคะ
ชายชน ชายชนก็ ก็มีป้ายอยู่แล้วมีต้นนี้
มีป้ายต้นนี้ต้นนี้เท่าไหร่คะ
พอ ต้นนี้ร้อยห้าสิบ
ต้นนี้ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะร้อยห้าสิบ ค่ะ อ่า อันนี้
อันนี้อสงไขยนะคะ
อันนี้อสงไขยไปแล้วเนาะอัน
ค่ะไปแล้วนะคะ
ต้นต้นนี้ร้อยหนึ่งนะคะต้นนี้ร้อยหนึ่ง
ต้นนี้อ๋ออสงไขยต้นนี้หนึ่งร้อยนะคะแม่นี่บอกนะคะหนึ่งร้อยนะคะ
เอาร้อยหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือเพชรเจ็ดสี
สวยมากๆเลยค่ะเพชรเจ็ดสีแม่นี่สวยมากๆต้นนี้ปล่อยไหมคะ
เพชรเพชรเจ็ดสี ต้นนี้นี่เป็นเป็นต้นแม่มีลูกอีกสามต้นอยู่แต่ก็ก็จะปล่อยอยู่
จะปล่อยอยู่นะคะแต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะ
เออปล่อยอยู่ ค่ะต้นลูกต้นหนึ่งร้อยต้นร้อยหนึ่งได้เดี๋ยวแม่เอามา
ต้นต้นละหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะมีอยู่สามต้น มีต้นแม่ค่ะ
มีอยู่สามต้นนะคะ เดี๋ยวกวางพาไปชมนะคะ
ค่ะ อันนี้นี่ต้นนี้นี่คือเกาะเกร็ดค่ะ
ปอกเกร็ดนะคะ ต้นนี้แม่จะปล่อยไหมคะ หรือว่าเก็บไว้ตั้งแม่ก่อนคะ
อันนี้เก็บไว้ตั้งแม่ก่อนมีต้นลูกอีกต้นหนึ่ง
อ๋อมีกอเกร็ดต้นลูกด้วยนะคะ
อ่าเนี่ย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  ด่างขาว
กอเกร็ดต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่คะแม่
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
หนุมานอมพระพาใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ต้นนี้แม่ปล่อยไหมคะ
ต้นนี้ก็มีอยู่สองต้นนะคะสองต้นก็ปล่อยอยู่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ พี่ๆสวยมากๆเลยค่ะต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะแม่นี่อันนี้คือต้นอะไรคะแม่นี่
อืม เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะกรุงไกเซอร์
กรุงไกเซอร์ อันนี้แม่แม่ขายไหมคะ อันนี้คือนอกตู้ใช่ไหมคะ
อันนี้นอกตู้เลี้ยงนอกตู้ค่ะ
อันนี้ฟอร์มกอเท่าไหร่คะ
ได้ค่ะขายได้ อันนี้ก็ ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยนะคะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ
อืม สวยมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ แม่แม่นี่คะอันนี้อะไรคะ
อืม อันนี้ไก่ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามอ่ะอันนี้ฟอร์มกอเท่าไหร่คะแม่นี่
ไก่ตัวงาม ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยนะคะมีสามต้นนะคะ
มีสามต้นนะเนี่ย
ไก่ตัวงามนะคะ
อืม
มีสองกอ มีสองกระถางนะคะแม่นี่คะ อันนี้ เท่าไหร่คะแม่นี่
อันนี้นี่อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ
ค่ะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมาเลยค่ะ
อืมอันนี้
ตาลาเม่กุสุมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า ต้นนี้เท่าไหร่คะแม่นี่คะ
ต้นนี้นี่ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
สองต้นมีสองต้นค่ะ
อ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นต้นอะไรคะแม่นี่คะ
อันนี้เอ่อ เอ่อ
ไปชื่อหายนะคะ
นางนางสวาหะนางสวาหะค่ะ
นางสวาหานะคะสวยมากๆนะคะต้นนี้เท่าไหร่คะแม่นี่ขา
สวยมากค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะมีสองมีสองกระถางนะคะ
มีสองกระถางค่ะ
กระถางนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะมีสองต้น
กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนางสวาหะนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะมีอันนี้ตาละแม่กุสุมามีสองต้นนะคะอันนี้ต้นเท่าไหร่คะแม่แม่นี่ขาต้นนี้ไซส์เล็กค่ะ
อันนี้ไซส์เล็ก อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะพี่ๆขา
อ่ะมีต้นแล้ว
แล้วก็เป็นฟอร์มกอ
ฟอร์มกอ
ฟอร์มกออันนี้เท่าไหร่คะแม่นี่ขา
อันนี้มีสามต้นค่ะ อันอันต้นนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
สามต้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ
อืม
นี่เลยค่ะแม่นี่ค่ะอันนี้คืออะไรนะคะแม่นี่
สวย อันนี้คือ มงกุฎเพชรค่ะ อันนี้มงกุฎเพชรค่ะ
มงกุฎเพชรนะคะอันนี้แม่แม่นี่ก็ขายนะคะอันนี้เป็นอะไรนะคะนอกตู้นะคะ
อันนอกตู้ค่ะบอนนอกตู้
อ่าต้นนี้เท่าไหร่คะแม่นี่
ต้นนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะต่อมานะคะเราเหมือนอยู่ในดงอ่าหลวงราชเสน่หาเลยนะคะพี่ๆขาวันนี้แม่นี่จะมาปล่อยหลวงราชเสน่หาด้วยนะคะแม่นี่คะต้นแรกหลวงราชเท่าไหร่คะ
ต้นแรกเนี่ย ร้อยห้าสิบค่ะ เพราะว่ามันกำลังมีมีน้องกำลังมีน้องออกมาแล้ว
พี่ๆขาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ
เออ ห้าสิบ แล้วหัวมีหัวแล้ว
มีหัวแล้วนะคะ
อืม
ต้นที่สองเลยค่ะต้นนี้เท่าไหร่คะแม่
อืม ต้นนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้หนึ่งร้อยนะคะหลวงราชเสน่หาไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ
นี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้หลวงราชหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะให้พี่ๆดูฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นที่สามค่ะต้นนี้เลยค่ะ
ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นนี้ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆขาน้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ต้นนี้ด้วยนะคะ
ต้นนี้สองร้อยค่ะ
ต้นนี้สองร้อยนะคะเพราะว่าน้องมีประมาณสี่ต้นนะคะพี่ๆขา
สี่ต้นค่ะ ค่ะ
สองร้อยนะคะ
สี่ต้น
ค่ะต้นต่อมาเลยค่ะ
ต้นนี้ก็ฟอร์มกอใหญ่อยู่ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆขายังไม่มีลูกนี้นะคะ
ยังไม่มีลูกค่ะค่ะต้นนะคะ อืม
อะไรนะคะแม่ชื่อ
ตะละแม่ตะละแม่กุสุมาค่ะ
ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแม่นี่ขายเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ต่อมาเลยค่ะ
ต้นนี้ฮองเฮานะคะ
ฮองเฮานะคะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเท่าไหร่คะแม่
ไซส์ใหญ่อันต้นนี้ก็ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆขา
อ่า
แล้วก็จะมีลูกไม้ด้วยใช่ไหมคะแม่
อ่า มีลูกไม้ด้วย
ลูกไม้ต้นนี้เท่าไหร่เอ
ร้อ่ยหนึ่งค่ะมีสามต้น
ย หนึ่งหนึ่งร้อยนะคะพี่ๆขาดูค่ะสวยมากๆเลยแม่
ต้นนี้เลยค่ะ ลูกไม้ธาตุบางแก้วค่ะ
ลูกไม้ท่ามันแก้วนะคะพี่ๆขาต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่คะแม่
ค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆขาค่ะต้นต่อมาเลยค่ะ
ค่ะ ต้น ต้นใหญ่มากเลย
อันนี้ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ
อันนี้ก็หลวงราชเหมือนกัน
อันนี้แม่ปล่อยเท่าไหร่คะไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยนะคะหลวงราชมากๆเลยอะไรนะคะแม่
นี่นะคะไซส์ใหญ่ ขุนแผนค่ะ
ขุนแผนนะคะต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่คะแม่
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆฟอร์มใหญ่มากๆเลยค่ะ
ฟอร์มใหญ่ตั้งแม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นบอนนอกตู้ใช่ไหมคะแม่นี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บอนนอกตู้แม่แม่นีปล่อยไหมคะ
ปล่อยค่ะ
อันนี้อะไรนะคะกวนอูใช่ไหมคะ
อันนี้กวนอู
อันนี้ฟอร์มเท่าไหร่คะแม่
อันนี้แม่จะขายให้อยู่หรอกร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆค่ะเป็นบอนนอกตู้นะคะแล้วก็
เข้ามา ไอบอลนอกตู้
แล้วก็อันนี้หนุมานอมพระพาใช่ไหมคะ
เออเอาเอานี้หมดก่อน
โอเคค่ะอันนี้
อ่าอัน
กวนอูนะคะหนึ่งเท่าไหร่นะคะแม่
กวนอู ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ
อืม
ฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มกอขาย
อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะฟอร์มกอนะคะพี่ๆค่ะ
อ่ากวนอูตัวนี้
อันนี้ก็
ตัวนี้ร้อยห้าสิบมีสามต้นค่ะมีสามต้นนะคะ
อันนี้กวนอูหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมีสามต้นนะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆขาเป็นบอนนอกตู้นะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้หนุมานอมพระพานะคะ
อันนี้เป็นฟอร์มกอ
อันนี้เท่าไหร่คะแม่นี่ขา
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
สำหรับร้อยห้า นี้นะคะก็ขอขอบคุณสวนแม่นี่ด้วยนะคะที่ให้สวนคุณกวางชาแนลได้มาถ่ายทอดแล้วก็ แบ่งปันราคาบอนสีถูกๆนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณแม่มากๆนะคะ
ค่ะ สวัสดี